เมื่อ Gordon Ramsay เชฟที่โหดและมีชื่อเสียงระดับโลกต้องมาช่วยเหลือร้านอาหารสุดห่วยที่กำลังจะเจ๊ง เรื่องราวจะเป็นยังไงก็มารับชมกันได้เลยค่ะ ทุกคนสามารถรับชม Kitchen Nightmare แบบเต็มๆถูกลิขสิทธิ์ไม่มีโฆษณาคั่น ที่แอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ของ DOONEE เริ่มต้นเพียง 7 วัน 50 บาทเท่านั้น และสำหรับแฟนๆของช่อง MINUTE ที่รับชมคลิปนี้ ทาง DOONEE ก็มีสิทธิพิเศษให้ด้วย สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ
Spanish Pavilion อดีตร้านอาหารสเปนชื่อดังของเมือง ชายหนุ่มชาวสเปนเปิดร้านนี้และทำให้มันโด่งดังไปทั่ว ร้านถูกสืบทอดให้ลูกสาว โดยที่มีเจอรี่และไมเคิลที่เป็นลูกชายเป็นผู้ดูแล แต่ 5 ปีให้หลัง ร้านนี้ก็ดิ่งลงเหว ไมเคิลเอาแต่นอนและเล่นมือถือโดยไม่สนใจครัว เจอรี่ได้เป็นนักการเมืองและไม่ค่อยดูแลร้าน มันทำให้ร้านต้องดำเนินต่อไปอย่างไร้จุดหมาย มันไม่ได้ดีแต่กลับออกมาแย่ ร้านต้องเจอกับภาระหนี้สินมหาศาล ถ้ายังไม่ดีขึ้น ร้านนี้จะต้องปิดพร้อมกับภาระหนี้ที่มากทวีคูณ และแล้วเชฟกอร์ดอนก็มาถึงที่ร้าน พอมาถึงเขาก็ตกใจ พนักงานใส่สูททั้งๆที่ร้านนี้ไม่ใช่ร้านทางการ มันเหมือนพวกเขาจะไปงานศพมากกว่าเสิร์ฟอาหาร เจอรี่สารภาพตามตรงว่าเขาไม่ค่อยอยู่ที่ร้าน เพราะถึงเขาอยู่ไป ไมเคิลที่เป็นหัวหน้าเชฟก็ไม่ฟังเขา เชฟกอร์ดอนได้เริ่มสั่งอาหาร แต่แทนที่ไมเคิลจะตั้งใจทำสุดฝีมือ เขากลับเล่นมือถือและปล่อยให้คนอื่นทำ เมนูแรกคือ lobster ซึ่งมันไม่ได้ดูสดเลยสักนิด และเมื่อเข้าไปดูในตู้ เขากลับเจอ lobster ตายปะปนอยู่ในตู้ พวกเขาไม่รู้หรือไม่ได้สนใจด้วยซ้ำ เมนูต่อไปก็คือไก่ทอดกระเทียม มันมีน้ำท่วมจนเทได้เต็มจานหนึ่งจานด้วยซ้ำ กอร์ดอนให้เจอรี่ชิม ซึ่งเขาก็เห็นตรงกับกอร์ดอน แต่ไมเคิลก็บอกว่ามันอร่อยจะตาย เมนูต่อไปพายเอล่า มันแย่และแห้งมาก เขาไปคุยกับไมเคิล ปรากฏว่าไมเคิลไม่ได้ทำหรือแม้แต่ชิมอาหารก่อนที่จะเสิร์ฟด้วยซ้ำ เขาเป็นหัวหน้าเชฟที่ไม่ได้ทำหน้าที่เลยสักนิด เชฟกอร์ดอนกลับมาดูการทำงานในตอนดึก ไมเคิลกินเหล้าอยู่ที่บาร์โดยไม่ได้สนใจ อาหารถูกส่งออกจากครัวมาอย่างต่อเนื่อง แต่ลูกค้าก็กลับตีกลับเสมอ เพราะอาหารทุกจานถ้าไม่สุกเกินไปก็จะแห้งเกินไป พอไมเคิลกลับมาเขาก็มายุ่งกับคนอื่นจนต้องทะเลาะกับพ่อครัว ทุกคนต้องบอกให้เขาใจเย็นและไปสงบสติอารมณ์ อาหารถูกส่งออกมาอย่างไม่ขาดสาย แต่ไม่มีลูกค้าสักคนที่พอใจกับมันเลยสักนิด ตอนนี้ความผิดพลาดอย่างเดียวก็คือไมเคิล ในเช้าวันต่อมาเชฟกอร์ดอนก็ได้สำรวจวัตถุดิบของร้าน วัตถุดิบมีมากเกินไป มันมากจนบางอย่างทับกันจนเน่าด้วยซ้ำ บางอย่างเป็นวัตถุดิบราคาแพง แต่พวกเขาแทบไม่ได้ใช้และปล่อยไว้จนเน่า ขนาดซอสที่ถูกเตรียมเอาไว้ มันก็มี lobster ตายอยู่ในนั้น พวกเขาสูญเสียเงินไปมากอย่างไร้สาเหตุกับวัตถุดิบพวกนี้ แม่เองก็เครียดมาก เธอไม่รู้เลยว่าไมเคิลเปลี่ยนไปขนาดนี้ได้ยังไง
เชฟกอร์ดอนเริ่มเปลี่ยนไมเคิล เขาดึงไมเคิลกลับมาในครัวเพื่อทำอาหารอีกครั้ง เขาประหม่าแต่ก็ทำออกมาได้ดี เขาแค่อยู่กับความสำเร็จของร้านในอดีตเลยไม่ได้สนใจร้าน พนักงานบางคนก็ยังจำเมนูไม่ค่อยได้ กอร์ดอนก็เอาหัวเข้าไปแช่เย็นเพื่อให้ตัวเองสงบสติอารมณ์ การทำงานของร้านดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เจอรี่ทำหน้าที่ได้ดีมาก แต่เมื่อมีลูกค้ามากและออเดอร์ก็เริ่มมากเกินไป ไมเคิลก็เริ่มสติแตกอีกครั้ง แถมกอร์ดอนยังเจอไก่เน่า เชฟคนหนึ่งใช้มันทำ ซึ่งไมเคิลควรจะรู้ ไมเคิลต้องมีสมาธิมากกว่านี้ และพอเขาทำได้ทุกอย่างก็ราบรื่น ลูกค้าทุกคนพอใจกับอาหารในคืนนี้ ในวันถัดมาเชฟกอร์ดอนก็ได้ปรับปรุงร้านใหม่ทั้งหมด ทุกคนต่างดีใจมาก เมื่อก่อนสมัยปู่ของพวกเขา ร้านนี้เป็นร้านเดียวในเมือง แต่ตอนนี้มันมีมากกว่า 45 ร้านที่พวกเขาต้องแข่งกัน เชฟกอร์ดอนจึงออกแบบอาหารจานพิเศษให้ เพื่อที่จะได้ทำให้ร้านนี้โดดเด่นขึ้นมา และที่สำคัญชุดของพนักงานก็ถูกเปลี่ยน เพื่อที่จะให้ไม่เหมือนไปงานศพอีกแล้ว ร้านได้เปิดใหม่อีกครั้ง ทุกคนทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม ลูกค้าทุกคนชอบและออกปากชมร้าน แต่ก็เหมือนเดิม พอมีออเดอร์เยอะ ไมเคิลก็สติแตกแถมไม่ฟังเจอรี่ กอร์ดอนเรียกเขามาด่าเพื่อเรียกสติ พี่ชายของเขาทำงานเต็มที่ ไมเคิลไม่ควรไปด่าและควรจะฟังเขาให้มากๆ อย่างน้อยก็เคารพที่เขาเป็นพี่ชาย เขาก็ได้สติและขอโทษเจอรี่ ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติและทำได้อย่างดีเยี่ยม ทุกคนขอบคุณเชฟกอร์ดอนที่เรียกสติ โดยเฉพาะสองพี่น้อง พวกเขาได้กลับมาสามัคคีกัน ปัญหาของร้านเกิดจากแค่สิ่งเล็กๆ ที่สองพี่น้องทะเลาะกัน และเมื่อมันแก้ไขได้ ร้านนี้ก็กลับมาเป็นร้านอาหารสเปนชื่อดังอีกครั้ง
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากรับชมแบบเต็มๆ หรือรับชมในตอนต่อไป ก็สามารถเข้าไปรับชมได้ที่เว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชัน DOONEE ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่รับชมกันจนมาถึงตอนนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ